ร้านแม่พา อ๋อ มีของใหม่เข้า เฟอเรทนะครับ เข้าทั้งไซส์โตและไซส์ลูกเลยนะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้เดี๋ยวผมสอบถามราคาให้นะครับ โอ้ มีตู้โชว์ใหม่เข้ามา เหมือนจะเป็นตู้แมวเลย น่าจะเป็นตู้แมวนะครับ มีรูปน้องแมวอยู่ที่ประตูบานเลื่อนด้านล่างเลย ประตูเปิดด้านล่าง อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงให้เป็นตู้เนาะ มีบ้าน มีที่เล่นให้ด้วย โอ้โห ได้มาโชว์ด้านหน้าเลย พ่อแม่พันธุ์นะครับ ไซส์นี้ <laughs> ลงน้ำกระบะน้อยไปเมื่อกี้ เอาทำอาหารหก ผมเข้าไปถามราคาเฟอเรทให้แล้วนะครับ ทั้งไซส์โตที่เป็นไซส์ใหญ่พ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ไซส์ลูกราคาเดียวกันก็คือตัวละ 8,000 บาทนะครับ ไซส์ลูกจริงๆแล้วก็จะมีตรงนี้ 3 ตัวเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นคอกเดียวกัน ส่วนแยกไว้ที่ไม่โตมากมีตรงนู้นอีก 1 ตัวนะครับ ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ 8,000 บาท ส่วนราคาเป็ดคอดักนะครับ ขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ 6,000 บาทนะครับ ของร้านแม่พานะ คู่ละ 6,000 บาท หน้าตาเขาน่ารักดีอะแล้วก็ส่วน prairie dog ที่มาใหม่นะครับ สี normal ธรรมดานะครับ ดูจากขนาดแล้วน่าจะเป็นไซส์เลี้ยงโตแล้วนะครับ เป็นเลี้ยงเชื่องนะขายอยู่ตัวละ 10,000 บาทนะครับ มีอยู่ 3 ตัวที่เข้ามาใหม่นะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วจะมี 3 ตัวล่างนี้นะครับ ส่วนสีขาวถ้าจำไม่ผิดผมเคยถามเมื่ออาทิตย์ก่อนอยู่ 30,000 นะครับ 30,000 หรือ 35,000 โดยประมาณนะสีขาว แต่เอา <laughs> ไม่เอาเขาเกี่ยวงูมา <laughs> มันไม่รู้ว่าเป็นงูปลอมใช่ไหม <laughs> มันเอาออกไม่ได้เหรอหรือยังไง ต้องให้ช่วยใช่ไหมเนี่ย โอ้มันเป็นงูทรายหนักผมพอ มันก้มหัว <laughs> เอาไปคืนได้ไหม <laughs> ไม่กล้าเดินเลย ไป